สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะก็เราอยู่กันกับหัวข้อที่ว่านะคะ ถ้าคุณเดินออกจากสถานการณ์ความรัก ที่ตัดจบกันไปแล้วนะคะ ก็ถ้าคุณเดินออกไปจริงๆแล้วเนี่ย Random หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะ ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เขาจะรู้สึกยังไง จะ take action อะไรไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มา ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมกันก่อนนะ ถ้าคุณเดินออกไปจากเขาจริงๆนะคะ สิ่งที่เขาจะรู้สึกนะ Random เจ็ดวันนะคะ หลังจากนี้นะ มาดูพลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีไพ่ Page of Coins ขึ้นมานะคะ Six of Wands แล้วก็สามดาบนะคะ เรารู้สึกว่าพลังงานของชาวธาตุไฟนะ จริงๆแล้วช่วงเวลาหลังจากนี้นะคะ Random เนาะ ในอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ตัวคุณก็จะยังรู้สึกว่ามันมีความเศร้าแหละ แต่ว่ามันรู้สึกว่าเหมือนตัวคุณไปโฟกัสกับในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เป้าหมายในชีวิตอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องอะไรก็ได้นะ ซึ่งเรามองว่าคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีเกณฑ์ในการที่คุณจะเดินไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ด้วยความรู้สึกที่มันสดใส แล้วก็มีพลังงานดีๆนะคะ หลายคนอาจจะเริ่มต้นกับการทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่างทำให้จุดโฟกัสคุณมันเริ่มเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ขอดูพลังงานชาวธาตุไฟเพิ่มเติมนะ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ Page of Swords โอ้โห พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ ก็ยังหนักหน่วงอยู่ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เพราะที่ผ่านมาก็อาจจะพยายามหรือทำอะไรมาค่อนข้างเยอะ ปัญหาอุปสรรคมันก็มีแต่คุณรู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวคุณก็จะผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้นะคะ คือสู้ไม่ถอยแหละ ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเป็นความรู้สึกนะคะของเขานะ ถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว เดินออกจากเขาไปแล้วจริงๆนะคะ Random ใน เจ็ด วันนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงเอ่ย ขอดูที่พลังงานของเขาก่อนเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่ตัดจบกับคุณไปนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่สามไม้เท้านะคะ มีไพ่สิบเหรียญ แล้วก็มีไพ่สองดาบนะคะ รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเขาเหมือนพยายามที่จะมองไปที่อนาคต หรือว่าวางแผนไปที่อนาคตว่าเขาจะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่มันมีความสับสนเกิดขึ้นแหละ ทั้งที่บอกคุณหรือว่าตัดจบกับคุณแล้ว แต่ก็มีความลังเลเกิดขึ้นในความรู้สึกนะคะ พยายามที่จะรู้สึกว่า แต่เขามีความรู้สึกว่าเออ มันรู้สึกมั่นคง มันรู้สึกปลอดภัยในความรู้สึกมากขึ้น ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะได้กลับ ไปพักผ่อนที่บ้าน หรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มาเติมเต็มความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่คุณเดินออกไปแล้วจริงๆอะนะคะ แล้วเขารู้สึกได้เนี่ย Random เจ็ดวันจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ พร้อมไหมเอ่ย มาเริ่มกันเลยนะ มีไพ่ King of Water ขึ้นมาค่ะ Ace of Fire โอ้โห งงมากกับพลังงาน <laughs> ที่ขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนบอกเลิก เป็นคนตัดจบคุณไปใช่ไหม แล้วหลายๆความสัมพันธ์น่ะค่ะ ไม่ว่าคุณหรือเขาจะเป็นคนแบบบอกเลิกกัน แต่เรารู้สึกว่าแนวโน้มนะ ของการที่ เอ่อ เรามีการตัดจบกันไปอะ การแสดงออกของเขาคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่เห็นการที่เขารู้สึกเศร้าเสียใจหรือว่าเสียดายกับสิ่งที่เป็นอยู่เลยนะคะ ในสถานการณ์ที่มันผ่านมา แต่ว่าพอเรามาเปิดเนี่ยความรู้สึกของเขาเวลาที่คุณเดินออกไปจริงๆอะ หมายความว่าเขาอาจจะบอกให้คุณเลิกติดต่อกับเขาได้แล้ว หรือว่าหยุดส่งข้อความหยุดโทรมาได้แล้ว พอได้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอยากพอจริงๆอย่างเงี้ย กลับกลายเป็นความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีณตอนนี้เนี่ยมีไพ่ King of Water ขึ้นมา ราชาถือถ้วยนะคะขึ้นมา มันมีในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ การอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ หมายถึงว่าความรู้สึกห่วงใย การเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ อืม เหมือนนึกถึงคุณน่ะ เป็นห่วงความรู้สึกของคุณ พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจในตัวคุณ เข้าใจความรู้สึก เหมือนยังมีความรัก มีความหวังดี มีความห่วงใยให้คุณอยู่อะ ในช่วงเวลานี้กลับรู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลย อืม แล้วความมั่นคงในความรู้สึกด้วยนะคะ เป็นไพ่คิงนะ เอ่อ ทีนี้เนี่ยมีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาด้วยตามมา ก็เลยแบบว่าแปลกใจนะว่าเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อยากติดต่อสื่อสารกับคุณในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าให้เรามีการตัดจบกันไป หรืออาจจะหลายคนก็อาจจะเจอในเรื่องของการบล็อกการสื่อสารหรืออะไรแล้วแต่ แต่ว่าช่วงเวลานี้นะ ต้องบอกว่าเขารอคอยที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อืม หรือว่ารอคอยให้คุณติดต่อสื่อสารไปอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณมากๆเลย มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็มันอาจจะมาเร็วแบบที่คุณคิดว่าเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ ทั้งการแบบส่งข้อความหรือว่าการโทรศัพท์มา การติดต่อผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ทางแบบช่องทางออนไลน์ โซเชียลที่คุณติดต่อกันเป็นประจำอะ คุณอาจจะเห็นว่าเขาเงียบไปเลยนะคะ แล้วตัวคุณก็อาจจะไม่กล้าติดต่อไปด้วย เพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้การที่เรามีการตัดจบ หรือว่าการที่เรามีการบอกลากันเนี่ย เขาเหมือนไม่ได้อยากจะพูดคุยหรือว่า อ่า อยากจะรู้ข่าวคราวอะไรของคุณแล้วเนี่ย แต่บอกเลยว่าภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เจ็ดวันเนี่ย Random เจ็ดวันนี้นะคะ น่าจะมีการติดต่อสื่อสารมาแน่นอน แล้วมันจะแบบเร็วกว่าที่คุณคิดไว้อะ อืม ความรู้สึกเหมือนเป็นห่วงนึกถึงคุณขึ้นมาเลยค่ะ มันมีไพ่ของการ Rebirth ด้วยอะ จะพูดว่ายังไงดีอะ อยู่ๆก็เป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะแสดงออกขึ้นมาว่ายังไง อ่า อยากที่จะให้มันมีอะไรเริ่มใหม่เกิดใหม่อะไรแบบนี้ อืม เป็นช่วงเวลาที่เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิ ดูเพิ่มเติมหน่อยเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาอะนะคะ ความรู้สึกของเขาเมื่อคุณนะ เดินออกไปจากชีวิตเขาแล้วจริงๆนะคะ Random ใน เจ็ด วันนี้นะ สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ กับความสัมพันธ์นี้น่ะ สิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่เขาคิดน่ะ มีไพ่ Knight of Fire Queen of Air แล้วก็ The Empress อือหือ มันก็ยังมี passion ค่ะ ยังมีความรู้สึกว่า อยู่ๆก็มันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาอยากที่จะเป็นคนที่วิ่งตามคุณบ้างแล้วอะ อันนี้งงมากเหมือนกันนะคะ แบบว่า ต้องบอกว่าหลายคนเขาอาจจะไปมุ่งมั่นกับการงานก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาโฟกัสที่คุณ แต่พอเราถามถึงคุณเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า ก็เนี่ยแหละเขาเริ่มที่จะมีกลับมามี passion หรือรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไล่ตามเขา เขาก็เลยอยากวิ่งหนี พอคุณหยุดแล้วคุณไม่ไล่ตามเขา ไม่ตอแยไม่อะไรเลยนะคะ เขาก็อยากที่จะกลับมาเป็นฝ่ายที่วิ่งตามคุณ เพราะว่ามันดูท้าทาย มันดูแบบเหมือนเป็นอะไรที่เขายังมี passion อยู่ อืม ด้วยประสบการณ์อะไรที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ย เรามองว่าจริงๆเขาอยากจะทำอะไรให้มันมีความชัดเจนหรือเกิดขึ้นในความสัมพันธ์หลังจากนี้ค่ะ เรามองว่า เจ็ด วันคุณจะเห็นความชัดเจนเกิดขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขารู้สึกจริงๆอ่ะ มันคืออะไรนะ แล้วช่วงเวลานี้น่ะ มันมี action เกิดขึ้นด้วย อืม ยังไงเขาก็จะแสดงออกอะไรแน่นอนให้คุณได้เห็นนะคะ มีไพ่ Empress ขึ้นมา ซึ่งเรามองว่าหลายคนเขายังมองยังรู้สึกหรือว่ายังมีความคิดว่าเฮ้ย ก็คือไม่ได้เห็นใครที่มีคุณสมบัติแบบคุณเลย คุณอาจจะมีความน่ารักในแบบของคุณ คุณอาจจะมีความดี หรือว่าอาจจะมีคุณสมบัติที่แบบ เขาไปเจอใครหรือว่าเขาออกไปที่ไหนเขาก็ไม่เจออะไรแบบนี้แล้วอะนะคะ มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาตามหาหรือว่าผู้หญิงผู้ชายในอุดมคติหรือคนรักในอุดมคติเขาอาจจะเป็นแบบคุณก็ได้นะ อืม เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วเขานะจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ ต่อจากนี้เนี่ยที่คุณเดินออกไปเนี่ยใน Random เจ็ด วันนี้นะคะ มีการ take action อะไรไหมเอ่ย โอ้ชาวธาตุไฟค่ะ Nine of Water Four of Water Queen of Water คือยังไม่ทันได้เปิดเลยแต่มีความรู้สึกค่ะ มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนาะ คือต้องบอกว่าการ take action ของเขาจะยังไง เขาน่าจะทำเป็นไม่สนใจคุณ น่าจะทำเป็นแบบ เฮ้ย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า เอ่อ เรา เราต้องสนใจหรือต้องอะไร เรามองว่ามีโอกาสที่เขาอะจะมามอบหยิบยื่นอะไรที่มันเป็นที่แสดงออกว่าห่วงใย แสดงออกว่าอยากจะให้ อยากจะ support อยากจะช่วยเหลือคุณ อืม ถ้าคุณแบบแสดงออกไปทางช่องทาง Social หรือว่าทางไหนดีล่ะ ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณเดือดร้อนเรื่องนี้อยากได้คำปรึกษาหรืออะไร เขาอะถ้ายังมีช่องทางการติดต่ออยู่นะ อาจจะเป็นเมนต์แรกๆ หรือว่าอาจจะเป็น ดี เอ็ม แรกๆที่เข้ามาหาคุณเลยก็ได้นะคะ ในการให้ความช่วยเหลือนะ ความรู้สึกเรามองว่าเขาเริ่มรู้สึกกลับมาพึงพอใจกับในสิ่งที่เขามีหรือว่าความสัมพันธ์นี้อะ เออ เขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจะเริ่มมีความหวัง เหมือนเริ่มที่จะรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นที่เรามีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะนะคะ ถามว่าเขาจะ take action อะไรไหม เรามองว่ามันมีเรื่องของการให้ มีเรื่องของการหยิบยื่นอะไรดีๆให้คุณนะ ขอดูเพิ่มเติมแล้วกัน แต่มองว่าภายนอกเขาจะทำเป็นเหมือนไม่ได้สนใจอะไร เป็นเรื่องบังเอิญที่เข้ามาช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้ มา ขอดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ take action ของเขานะคะ ที่เขาจะ take action หาชาวธาตุไฟนะ ขอดูเพิ่มเติมนะ โอ้โห สิบเหรียญ Ace of Air นะคะ หนึ่งดาบ มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่ สามไม้เท้านะ พูดคุยกันถึงมุมมอง การมองไปข้างหน้าทัศนคติ เป้าหมายชีวิตค่ะ อืม มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้แน่นอน แล้วอยู่ๆก็มามองเป้าหมายอะไรที่มันมีความคล้ายคลึงกันด้วยนะคะ เอ่อ ความปลอดภัย ความรู้สึกว่ามั่นคงมันจะกลับมาในความรู้สึกของเขาอะ ถามว่าจะ take action อะไรไหม เรามองว่าเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณอยู่ตรงนี้ได้นะ อยู่ในชีวิตเขาได้นะ เขาให้ความมั่นคง ให้ความรู้สึก หรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตกับคุณได้นะ ประมาณนี้นะ อืม โอ้โฮ น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็น outcome แล้วกันนะคะ ว่าแนวโน้ม outcome นะของชาวธาตุไฟนะคะ กับคนที่ตัดจบกันไปใน Random ในหนึ่งสัปดาห์มันจะเป็นยังไงนะ มีไพ่ Two of Air ขึ้นมานะคะ มีไพ่สองดาบขึ้นมา มีไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Nine of Earth นะ เดี๋ยวมนบอกใน part แรกก่อนนะคะ ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของการที่สับสนลังเลในการตัดสินใจเกิดขึ้นแหละ ลังเลอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะมาในรูปแบบนี้ อาจจะคิดว่าตัดจบแล้วก็ตัดจบเลย ยังจะมาเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนในความรู้สึกอะนะ ช่วงเวลานี้เรามองว่าหลังจากนี้เนี่ย ไม่ว่าจะผลลัพธ์หรือว่าการเข้ามา take action ของเขาจะเป็นยังไง คุณจะมีความสุขที่ตัวเองก่อน นี่มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แล้วก็มีความสุขเป็นอิสระนะ เราสามารถทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำได้ เราอยากจะมีชีวิต luxu ขนาดไหนก็สามารถทำได้นะคะ คุณน่ะผ่านช่วงเวลาในการเยียวยา healing และทำให้รู้สึกว่ามันสามารถเกิดความหวังใหม่ๆได้ หรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึก ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรที่มันโอเคจริงๆนะคะ คุณก็อาจจะให้ความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆได้นะคะ แต่ดู ดูอยู่ที่ว่าแบบ จะเป็นในลักษณะไหนเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ แนวโน้ม outcome นะ จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้ม outcome นะ ใน Random เจ็ด วันนี้ของชาวธาตุไฟนะคะ คนที่ตัดจบไปนะ สามถ้วย เจ็ดดาบ แล้วก็มีไพ่ อ่า หนึ่งเหรียญเนาะ เกิดขึ้นนะคะ เราว่าคุณก็ยังระแวดระวังอยู่อะ ยังมีความแบบระแวง ยังไม่แบบ โอ้ ไม่ไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่ามันผ่านความเจ็บผ่านอะไรมาเยอะนะคะ แต่มันมีไพ่ opportunity ขึ้น ก็อาจจะมีการแบบ โอเค พูดคุยได้ เปิดโอกาสที่จะคุยได้นะคะ อาจจะให้ความเป็นเพื่อน หรือว่าอาจจะ มีการสื่อสารกันมากขึ้น หรือว่าอยู่ในสังคมเดียวกันมากขึ้น มีการ เขาอาจจะใช้เพื่อนในการเชื่อมต่อถึงคุณก็ได้แบบนี้นะ โอเค มาขอดูบทสรุปเลยนะคะ เจ็ดวันนี้นะ บทสรุปให้ชาวธาตุไฟเลยค่ะ มาค่อยๆดูกัน Page of Air นะคะ White Consoler แล้วก็ Seven of Fire นะคะ บทสรุปเนี่ยเราก็มองว่าคนที่พยายามก็ยังต้องพยายามต่อไปนะคะ ถ้าเขาอยากจะกลับเข้ามาเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาต้องพยายามอย่างเยอะมากเลย อยากที่จะมันมีเรื่องการ learning กันแหละค่ะ แต่ต้องบอกว่าบางอย่างบางจุดนะคะ คุณก็อยู่ในจุดที่พินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ เพราะว่าบางสถานการณ์อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด คุณก็รู้สึกว่าให้โอกาสได้ แต่ว่าเขาก็ต้องพยายามอย่างมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุไฟกันดีกว่า มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะคะ ไพ่หกดาบ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ ช่วงเวลาหลังจากนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะตัดสินใจ move on ไปข้างหน้าได้นะ เรารู้สึกว่าคุณแฮปปี้มีความสุขกับตัวเองอยู่นะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ ก็ให้กำลังใจคุณดี คุณอาจจะถ้าบางจุดเนี่ยที่รู้สึกว่ามันขาด มันไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ สามารถที่จะมองหาคนรอบข้างที่เขารักและหวังดีกับคุณได้เลยนะคะ มีไพ่ Knight of Cups ด้วยนะคะ มันเป็นในเรื่องของการที่ เอ่อ เรามีพลังงานดีๆ มีอะไรที่อาจจะมีใครเข้ามาก็ได้นะ อ่า หรือว่าตัวคุณในช่วงนี้อาจจะมีบุคลิกภาพดี ดูมีเสน่ห์นะคะ ก็เลยดึงดูดหลายๆคนเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมซิคำแนะนำจากไพ่นะคะ เป็นยังไงเอ่ย ดูเพิ่มเติมนะคะ Queen of Cups ค่ะ มีไพ่ราชินีถือถ้วย เจ็ดถ้วยจ้า The Magician นะคะ แล้วก็มีไพ่ Queen of Pentacles นะคะ มีไพ่ราชินีถือถ้วย ราชินีถือเหรียญนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วแหละ ความมั่นคงทุกๆด้านเลยอยู่กับคุณหมดแล้วนะคะ คุณนี่คือแบบถ้าใครเข้าใกล้นะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ เรารู้สึกว่าอยากให้คุณเผื่อแผ่ความหวังดี ความมีน้ำใจนะคะ ความรู้สึกดีๆ ความสุขให้กับคนอื่นๆนะ มีไพ่เจ็ดถ้วยด้วยนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสมีทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วนะ ต่อจากนี้อะ ถ้าใครที่เข้ามาก็อาจจะต้องมีการปรับตัวหรือว่ามีการพูดคุยกันอย่างจริงจังในเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างอะนะคะ โอเค มา เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะ มีชาวราศีมีน ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ